คนชมคายอ้อออกมาแล้ว เป็นไงสนุกไหม จบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
โอ้สนุกไหมคะ
ไปก่อนไป
ฮะ
สนุกนะ
สนุกไหม
สนุก
สนุกกี่รอบแล้วนี่
สองรอบ
สองรอบแล้วรอบที่สามเนาะโอ้รออาจารย์แม่อยู่ โอ้นี่กำลังออกมาสนุกไหมคะ สนุกไหมคะคายอ้อ ว้าว มาชมใหม่นะคะมาชมใหม่ รอ น้องอยู่บ่อวินอาจารย์แม่อาจารย์แม่สวัสดีค่ะเดี๋ยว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  <laughs> สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งกลับให้อาจารย์วีระเข้ามารอเร็ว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 
อ๋อ ดี
อยากให้มาเจอกันไว้ขนลุก <laughs> ไม่เป็นไง
ใช่
ไปเข้าห้องน้ำนั่งก่อนพักนึง
ขนลุกหนูดูสองรอบแล้วดูก่อน
เนี่ยเห็นไหมบอกว่าแฟนอาจารย์ผอมลง
เขาก็ผอมเยอะเลย
คล่องตัวนู่นดูผอมลงนะ
ผอมลงเพราะว่าไม่กินข้าวเย็น
เหรอ
ตั้งแต่
นั่งก่อนแม่นั่งแป๊บนึงนั่งก่อนแป๊บนึง
หกโมง 6 โมงนะไม่ต้องกินเลย
เหรอ
ทำอย่างเงี้ย
แล้วขายของถึงกี่โมงคะเนี่ย
2 ทุ่มฟ้า
เหรอ
ขายตั้งแต่5 โมงขาย ลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ไก่ทอด
โอ้ เหรอ
วันหนึ่งก็120ไม้แค่นั้นแหละพอแล้ว
จ้า พอแล้วทำแค่นี้พอแล้ว
เออ 120ถึง150 อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไกลไหมนี่จากที่นี่ไปไกลไหม
ประมาณ7 โล8 โล
7 โลแล้วเป็นยังไงชมคายอ้อครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เอาให้ได้ครั้งที่สาม
<laughs> ค่อย ค่อยค่อยต้องมีครั้งที่สามเพราะยังมีสงสัยอยู่
ใช่ <laughs> ตอนนี้ลูกอยู่บ่อวินนะ
อ่า
ครูลีเลยไม่ตาม
กำลังบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็ขับกลับไปเส้นนู้นเลยเส้นสัตหีบอะ
จ้า
ขึ้นขึ้น ขึ้นทางโคราช
อ๋อ
ไปชัยภูมิ
อ๋อน้องเขากลับทางนู้นเลย
ค่ะ
แต่ว่าครูลีก็ว่าจะอยู่พักแล้วก็จะทำม่าน
อ๋อ
ที่บ่อวินก็เลยว่าจะพักที่นี่ก่อนแล้วถึงจะต่อไปทำผ้าม่านนัดเข้าไว้ผ้าม่านใส่รถยนต์เพราะว่าตอนนี้ทำแอร์ใส่รถแล้ว
อ๋อ
จ้า ก็จะเลาะไป
ก็ดีอะ
56,000จ้าแต่ว่าไปดูน้องหลายครั้งแกก็จะนอนรอที่รถเป็นยังไงคายอ้อนี่มีภาคสองไหมนี่อนาคตนี่
ไม่รู้ว่ามี
มีไหม
ถ้าเกิดว่าทะลุถึงแค่สัก90 ล้าน80 ล้านบอสเขาก็ว่าจะมี แต่มันทิ้งปมไว้นะแม่สังเกตไหม
เหรอ ใช่ใช่ใช่ทิ้งปมไว้
ยังมีอยู่ ทิ้งปมไว้อยู่
แล้วเพลงก็เหมือนไม่จบ
อ่า
นะ
เพลงอะไม่จบหรอกเพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์เหมือนกันแหละเพื่อที่จะได้เอามาปล่อย
อ๋อ ต้องมีอะไรที่จะปล่อยของอีกเนาะ
ไม่ ปล่อยไงเพราะปล่อยได้แล้วมาแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
หนูก็ว่ายังต้องอันนี้อยู่ โหแต่อาจารย์บอสโจเก่งมากอาจารย์เรานี่เก่งสุดยอด
อ๋อ เก่งที่สุดเลย
เก่งแฮง
ก็นี่แหละทำไมคนวัย67 ปีทำไมพ่อบอสโจบอกเมื่อวานคุรี่บอวินนะ ว่างไปได้ไหม
อา
เราก็บอกว่าเอ้า พอไปได้ก็ไปไอ้ที่ทำคลิปนี่มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ใจแลกใจ เราก็รักน้อง
ใช่
ไม่ได้อะไรตอบแทนนะแต่มันเป็นความสุขเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ความสุขของพวกเราไง
ความสุขที่ได้มาดูแล
ก็ยังบอกว่าไม่ได้เจอลูกกับบอสเนี่ยประมาณหลายเดือนแล้วก่อนปิดวงเพราะว่าเขาอะจะมาแสดงที่
จ้ะ อ๋อ
เมืองชลนี่แหละจุดเนี้ยแถวอมตะเนี่ยประมาณ2-3รอบแล้วฝนมันตกชุกกับปีเนี้ย
อ่าอ่า จ้ะ อ๋อ
มันตกตลอดเลยช่วงวันก็ยกเลิกยกเลิกตลอด
จ้ะ
แล้วก็เลยไม่ได้ไปดูกันแล้วไม่ได้ไปเจอกันโอ้โฮ3-4 4 เดือนเลยนะรอบเนี้ยจากตลาดวิ่งสู้พัด4 เดือนก็เลยบอกวันเนี้ยยังไงต้องมาทีแรกบอกเอ๊ะเขาจะไปนู่นแล้วเขาจะมานี่ไหมพออาจารย์บอสโพสต์1 2 3มาแน่ 100%
มาแน่มาแน่จ้ะ
แล้วพอเราดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีไลน์กับอาจารย์แม่ด้วยอยากได้ไลน์ขอไลน์สักหน่อยเดี๋
อ๋อ ได้ค่ะ
ยวค่ะเดี๋ยวเอาให้จบเหลืออีกได้สี่แล้วนะคะ
ได้ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์แม่เล่าถึงน้องอุ๋งอิงหน่อย
อ๋อเล่าถึงน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหมคะ
เพราะฟังแต่ในไลฟ์สดเนาะ
อ๋อได้
ฟังในไลฟ์สด เล่าเกี่ยวกับน้อง
จะ เล่าถึง
ว่าน้องแสดงเรื่องนี้ถึงแม้ว่าบทจะน้อยแต่เด่น เหมือนกันไหมคิดเหมือนครูลีไหมคะ
เป็นบทของเขาเองที่เขาบอกเสมอว่าเขาเป็นอุ๋งอิ๋งเพราะฉะนั้น
เป็นตัวเขาเอง
เป็นตัวเขาเองเพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งในเรื่องเนี่ยจะต้องเป็นบทที่สื่อถึงคำว่าอุ๋งอิ๋งใช่ไหมคะแล้วอุ๋งอิ๋งคือใครอุ๋งอิ๋งคือคนที่เป็นนักร้องเป็นซูเปอร์สตาร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังนั้นเนี่ยคือในบทเนี่ย ก็จะสื่อให้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งจะต้องเป็นคนที่ร้องเกริ่นในพิธี
จ้ะ
ที่เป็นกลอนขึ้นมากลอนที่ไหว้ครู
จ้ะ
อันนั้นขนลุกมากเพราะว่าแบบแค่เกริ่นมาก็ไอ้นี่แล้วล่ะแล้วก็พออันนั้นก็คืออุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ร้องเพลงซ้อม
จ้ะ อืม จ้ะ
ใช่ไหมคะก็เป็นตัวแทนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการซ้อม
จ้ะ
ช่วงที่ร้องเพลง ของเขาเองนะคะแล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็ยังเป็นช่วงที่กำลังไหว้ครูแล้วร้องแล้วมีการอินในบทแล้วก็ทุกคนก็เคลิ้มซึ่งบทเนี่ยอาจารย์แม่เห็นอยู่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันตัดออกนิดนึงตรงที่อุ๋งอิ๋งร้องไห้
ใช่ตัดตรงร้องไห้
ซึ่ง ถึงร้องไห้แต่ว่าหลังจากนั้นมีอีกคือเท่าที่อาจารย์บอสโจพูดเสมอว่า ตอนเนี้ยเป็นตอนที่อุ๋งอิ๋งร้องหยุดไม่ได้คือร้องแล้วหยุดไม่ได้ต้องพักใหญ่ๆเลยอะ
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งมันเป็นการที่แบบว่าคือ มันอินในอารมณ์อะเขาเข้าถึงบทที่แสดง
เขาอินในบทของเขา
ใช่ที่เขาแสดงทุกคนก็ไอ้นี่หมดเลย
เหมือน ขนลุก
ขนลุกขนลุกพอดูแล้วก็ขนลุกเนี่ยต้องมาเก็บ
ขนลุกเลย
ยังคิดอยู่ว่าถ้ามันมีครั้งที่3อีกก็จะมาอีกส่วนสุดท้ายอีกบทหนึ่ง ที่ร้องเพลงบนเวทีอันนี้คืออุ๋งอิ๋งจริงๆที่เป็นนักร้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ
ดังนั้นคือเขาโชว์กับพ่อโจที่เดินลงมาถูกไหมคะ
จ้ะ นี่คู่ชีวิตของอาจารย์แม่
<chuckles>
เอ้ยอยู่ถึงป่าน
ค่ะ
<laughs>
นี้น่าจะดูด้วยการบัตรก็มี
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวออกมาพร้อมกัน
พอดีพอดีอยู่ข้างนอกค่ะ
<chuckles> รอครู ปรากฏว่าพอเราเห็นตรงนี้แล้วเราก็ คือหลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งบทน้อยเกินไป แต่บทแต่ละครั้งที่อุ๋งอิ๋งออกอ่ะแต่ละเด่น
เด่น
แต่ที่อาจารย์แม่
สะกดเราเนาะ
แต่ที่อาจารย์แม่ชอบที่สุดก็คือบทตอนเล่นผีถ้วยแก้ว
อ๋อผีถ้วยแก
มัน้น้อยไปหน่อย
ว เราเป็นเด็กเราเคยได้เล่นไหม
ใช่
<laughs> ก็
เป็นเด็กน่ากลัวมาก
ไม่กลัว
ใช่
ในความรู้สึกเนาะ
กลัว แล้วเราก็ขำไง
แล้วไปเอง
คือมันไปเองได้ยังไง แบบว่าคือมันให้รำลึกถึงตอนที่เด็กๆด้วยสมัย
ใช
ถ้า
่
ก่อน
ใครดูดีๆนะผู้หญิงอะตัวนำเลย
ใช่
ใครดูดีๆนะดู
ไม่ใช่ตัวน้อง
อุ๋งอิงคือ
ดีๆนะ
อุ๋งอิ๋งก็เป็นตัวนำ
ตัวเดินเรื่อง
ดูเดินเรื่องเลย
ตัวเดินเรื่องตั้งแต่แรกเลย
คือ ตั้งแต่แรกเลยถ้ามีผู้หญิงนั่นก่อนไงใคร
ใช
เป็นระ
ดู
่
ยะออกเป็นระยะออกเป็นระยะ
คิดยังไง คือตัวอื่นเนี่ยคือตัวแบบ ไอ้ตัวบทนี่นะ
อ่า
เพราะ
อ่า
ให้ครูลีพูดครั้งหนึ่งว่า FC พูดมาบอกว่าหนึ่งน้องอุ๋งอิงถึงบทจะน้อยแต่เด่น
ใช่ใช่ทั้งเปิดทั้งเปิดด้วยปิดด้วย
สองทำไม FC หลายท่านเพราะว่าไปหลายที่เนาะบอกว่าทำไมไม่ทำประวัติน้องแต่เดี๋ยวก็จะออกมาไง
เดี๋ยวมีไง ใช่
เดี๋ยวแต่ว่าต้องทำเป็นกลุ่มปิด
ใช
เพราะพ่อ่โจบอกแล้วว่าต้องทำกลุ่มปิด มีเป็นรอบๆ
เนี่ยแหละให้เป็นเรื่องแบบนี้เปิดให้คนทั่วประเทศทุกภาคชมได้
ใช่ใช่ และคนที่เขามาดูเนี่ยเขาไม่ดูอะไรก็ดูอุ๋งอิงเนี่ยแล้วดู
ใช่ใช่ มันเหมือนบอกการทำความดี
บอกว่า ใช่ใช่
ใช่เป็น
มัน เป็นคายอ้อที่ดี
ตัวแทนของ เป็นตัวแทนที่รับไข่อ้อแล้วแม่ครูอ่ะอวยพรให้
ใครผิดไงคือ ไม่เชื่อลบหลู่ไง
ลูบหัว
แล้ว แล้วอุ๋งอิ๋งก็คือการที่เขาทำความดีมาตลอด
ใช
จนได้เป็นนักร้องนำในเพลงที่ออกมาว่าเพชรชาวดินถูกไหมฮะแล้วก็
่
พี่เกด
ค่ะ
ซึ่งเขาคงคิดย้อนว่าอ้าวถ้า5 ปีที่แล้วเขาไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วถ้าเขาไม่ปิดคายอ้อเขาเนี่ยสายตาเขาเหมือนเขาอะคือคนที่ยืนอยู่เวทีณตรงนั้น
จ้า
อันนั้นน่ะคือการที่เขาปิดแล้วก็ด้วยความดีอ่ะคนที่ไม่ผิดคายอ้อก็เลยขึ้นไปเด่น
จ้า ก็เลยภายใน
อ่า เขาคิดตรงนั้นเลยแล้วเขาก็เดินออกมา
คือต้องหนังเรื่องนี้คนดู
ต้ องแกะ
ต้อง
ผิวเผินไม่ได้
ต้องแกะ
ใช่ต้องแกะแล้วก็มองให้ลึก
สองครั้งแล้ว นี่ถ้าว่างเดี๋ยวก็มากันอีกนะ
ต้องมาอีก
ยังมีอีก
เหมือนหนังประวัติศาสตร์อ่ะใช่ใช่ต้องดูต้องคิดและคิดตัวละครแต่ละตัวตัวแต่ก็เก่งก็เก่งก็ดูแล้วประทับใจ
นี่ต้องมาอีกนะคะต้องมาอีก ค่ะ โอ้ย วันนี้นะคะช่องครูลี JO1 ขอขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์แม่นะคะซึ่งเป็นแม่รักของน้องอุ๋งอิง
ใช่
แล้วก็เป็นแม่ฮักที่ตามน้องอุ๋งอิงมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากๆที่มารีวิว เรื่องภาพยนตร์คายอ้อของพ่อบอสโจยมนินทร์ที่เป็นผู้อำนวยการสร้าง
ดีมากๆทุกคนต้องมาดูเพราะว่ามันต้องมาดูเพราะว่ามันมีฉากที่ฟังอ่ะแล้วไม่เข้าใจหรอกว่าคนที่เขาเล่ามาว่าอารมณ์มันเป็นยังไงแต่ถ้าพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยบางทียังงงกันไปเถียงกันอยู่เลยว่าเอ๊ะมันยังไงต้องตามมาดูแล้วก็แกะทีละฉากทีละฉาก
ค่ะ ค่ะทุกคนต้องมาดู จ้ะ แล้วเรา อย่างงง เราต้องตามมาดู ใช่ใช่โอ้สุดยอดสมกับเป็นอาจารย์แม่เอาละค่ะขอบคุณ
บอกว่า แกะทีละฉาก
ขอบคุณครับ
มากๆค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ปิดคลิปด้วยกันค่ะ
ค่ะสวัสดี
เดิน
สวัสดีค่
ค่ะ
เดินเดินทางปลอดภัยนะ
ะ
ค่ะ
ไว้
ร่ำรวยร่ำรวย
ไว้กฐินเจอกัน
เดี๋ยว